หลายหลายคนเขาโพสหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักของนูปายมันไม่ได้นัดกันเลยนะคือมันมีหลายหลายครั้งหลายหลาย,ลายคราเหมือนเราจับได้ใช่ไหมจับได้แล้วก็พิรุษออกหรืออะไรเนี้ยทําให้ต่างกับต่าง,างวาละเออผมก็ไปเจอเคสหนึ่งเจ้าก็ไปเจอเคสหนึ่งไอ้แกป๊ปไอ้เต้ก็ไปเจออีกเคสหนึ่งซึ่งมันเป็นเครื่องชี้บ่งวัดว่า ไอสองวันนี้ยมันเริ่มชอบกันจริงก็เราบันดองกันกันสิแล้วกอดกันกันทีใช่ใช่เมื่อคืนนิดอะไรเนี่ยทีว่าผมเข้าฉากฉากนั้นกับนุกน่าโดนในหนังเรื่องบ้านี้ครับผมก็นุกน่าดนได้พูดคำหนึ่งขึ้นเราพูดว่ามาไม่ไปเอาผมผมก็เลยตกใจผมว่า มันต้องมีอะไรแน่มันเรียบสุ